เริ่มนับหนึ่งเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวจีนชุดแรกเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ 39 คนนะครับเป้าหมายหลังจากที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กักตัวเสร็จแล้วก็คือพื้นที่ท่องเที่ยวชายทะเลหนึ่งในนั้นก็คือเกาะสมุยนอกจากความพร้อมสำหรับการกักตัวแล้วสมุยยังเตรียมพลิกวิถีการท่องเที่ยวแบบเดิมให้กลายเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่นะครับจะเน้นวิถีชุมชนมากขึ้นเพื่อรับมือกับการท่องเที่ยวหลังโควิด -19 ติดตามในพลิกปมข่าวกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยครับ
ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มแรกที่ได้รับวีซ่าพิเศษ หรือว่า STV เดินทางเข้ามาที่ไทยครับประมาณ 400 คน ทั้งหมดต้องเข้ารับการกักตัว 14 วัน ก่อนที่จะออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ได้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดการณ์นะครับว่านักท่องเที่ยวกลุ่มต่อไปก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากยุโรปสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และก็จีนซึ่งไทยมีความพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับเข้ามาพร้อมกันได้ไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 คน จากความพร้อมของโรงแรมที่จะใช้ในการกักตัวทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด โดยเฉพาะในภูเก็ตนะครับมีโรงแรมที่เข้าร่วมกว่า 9 แห่ง และที่เกาะสมุยอีกกว่า 10 แห่งครับ แต่สำหรับที่เกาะสมุยนะครับการกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวครั้งใหม่จะแตกต่างไปจากเดิมครับเพราะว่าบทเรียนจากโควิดก็ทำให้หลายรีสอร์ทของคนสมุยนั้นถูกปิดตัวลงไปสิ่งนี้ได้ทำให้ชาวชุมชนได้ตระหนักนะครับว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนควรเดินควบคู่ไปกับการฟื้นฟูวิถีชีวิตแล้วก็ต้นทุนที่มีอยู่เดิมในพื้นที่ติดตามจากรายงานครับ
เมื่อก่อนแขกเยอะนะคะ เขาจะมาถามว่า "You have room?" ป้าบอก "Yes, I have room. What you need? This room no aircon, have only fan. We charge 300 baht one night." And then
การสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วของนางเตือนใจสม
is no fan, toilet,
วงหรือป้านุ้ยอดีตผู้ประกอบการรีสอร์ทบนเกาะสมุย
shower toilet out. โรงแรมถ้ามีแฟนแล้วอินทรีย์โรงแรมก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่สวย
บ่งบอกได้ดีว่าอดีตเธอต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารและต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากแค่ไหน ย้อนไปเมื่อปี 2520 บริเวณนี้มีเพียงบังกะโลหลังเล็กๆก่อนพัฒนาเป็นอาคารบ้านพักที่ทันสมัยแต่วันนี้ต้องถูกทิ้งร้างจากผลกระทบโควิด -19 เตือนใจจับสัญญาณถึงความเสี่ยงจากธุรกิจท่องเที่ยวมาตั้งแต่ปี 2554 จึงตัดสินใจไม่ทำธุรกิจท่องเที่ยวต่อและปล่อยให้รายอื่นเช่าทำธุรกิจแทน
ตอนนั้นเริ่มมีคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักปกติไปซื้อกับข้าวนะคะ เราจะไปแล้วก็ทักทายกันคือมีคนเฉวงคนละไมเราจะรู้จักกันทั่วแม่น้ำบ่อผุดพวกนี้ แต่มันจะเริ่มมีผู้หญิงที่เขาใส่ชุดยาวๆ ใส่รองเท้าส้นสูง มีคนหิ้วกระเป๋าตามหลัง เขาบอกว่าอันนี้มาจากโรงแรมตรงนั้นนะ มาจากโรงแรมตรงนี้นะ คือเราเริ่มรู้แล้วล่ะค่ะว่า เราเริ่มสู้ไม่ได้ คนพื้นถิ่นเกาะสมุยจะกลายเป็นคนพื้นเมือง ต้องถอยค่ะ ต้องถอย แต่ โชคดีตรงที่ว่าลุงเจต มุ่งเน้นเรื่องสวนทำให้อยู่ได้ไม่ค่อยไม่เดือดร้อน
การปรับตัวครั้งนั้นทำให้เมื่อเกิดวิกฤตยังมีผลผลิตจากสวนเกษตรอินทรีย์กว่า 60 ไร่ ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ทุเรียนและอื่นๆ ที่สามารถขายและส่งออกสร้างเม็ดเงินต่อปีไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาท นี่คือท้องนาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่า บนเกาะกลางทะเลก็มีการปลูกข้าวแบบหยอดหลุม ฝูงควายพเนจรที่ออกหากินตามธรรมชาติอาจเป็นสิ่งแปลกตาสำหรับผู้ที่มาเกาะสมุย แต่นี่คือวิถีดั้งเดิมของชุมชน ก่อนปรับเปลี่ยนมาเป็นสวนผลไม้และรีสอร์ทเพื่อการท่องเที่ยว และทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์บริเวณนี้กำลังจะถูกเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชน เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ผมไม่ได้แคร์ว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยในอนาคตจะเป็นไทยหรือยุโรปหรือฝรั่ง แต่ผมมองถึงนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มใน chain เดียวกัน ในรูปแบบของสมุยในลักษณะของคำว่าสมุยจัดการตัวเองดีกว่า เพราะถ้าเกิดคำว่าสมุยจัดการตัวเองเนี่ยโมเดลหลักๆ ในการฟื้นฟูหรือการพัฒนาทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่และเป็นต้นทุนหลักที่เรามีแน่นอน แต่ทุกคนมองไม่เห็นทุกคนมองข้ามไปก่อนโควิด แต่พอหลังโควิดทุกคนเห็นตรงนี้
วิกฤตที่ผ่านมาทำให้ชาวสมุยเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความมั่นคงทางอาหาร ที่เป็นหลังพิงให้ในยามวิกฤต บทเรียนผลกระทบจากโควิด -19 ที่ทำให้หลายรีสอร์ทต้องปิดตัวลงทำให้คนที่นี่พยายามฟื้นต้นทุนที่มีและวิถีดั้งเดิมให้เดินคู่ไปกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ปัจจุบันเกาะสมุยเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ นักท่องเที่ยวลดลงไปถนัดตา ขณะเดียวกันหลายโรงแรมก็ปรับตัวลดราคาที่พักลง 50% เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยครับ ส่วนรีสอร์ททางเลือกที่เคยมี booking จองล่วงหน้าจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็ยังคงเตรียมความพร้อมรับกับนักท่องเที่ยวอีกครั้งนะครับ ในลักษณะของ Wellness Tourism หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งกำลังจะเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวแบบใหม่ ที่ต้องพึ่งพาอาศัยทรัพยากรบนเกาะ โดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์ แล้วก็อาหารปลอดภัยครับ
คือจริงๆแล้วในตอนนี้ที่ผมคิดไว้ก็คือมันเปลี่ยนลักษณะที่ว่า นักท่องเที่ยวอ่ะมันต้อง คือต้องมี safety zone เกิดขึ้น safety zone ที่หมายถึงมันหมายถึงทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่อง การสถานที่ด้วยต้อง safety หมด เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็น new normal แหละจะมาพฤติกรรมจะเปลี่ยนแล้วนักท่องเที่ยว
ที่ผ่านมาคนสมุยยอมรับนะครับว่าการพัฒนาบนเกาะนั้นเป็นไปอย่างไร้ทิศทาง และก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ ดังนั้นทิศทางการฟื้นตัวหลังโควิด -19 หลังจากนี้จึงต้องระมัดระวังแล้วก็กระจายความเสี่ยงให้มากขึ้น การพัฒนาที่เดินควบคู่ไปกับการฟื้นฟูทรัพยากรท้องถิ่นที่มีอยู่เดิม จึงถือเป็นอีกแนวทางในการลดความเสี่ยงครับ
ติดตามข่าวกีฬากันต่อนะครับ ดูความชัดเจนกับโปรแกรมอุ่น